มีคนไปเจอว่ามีหลังคารถเนี่ยมันลอยโผล่พ้นน้ำมา
ค่ะ
แล้วพอให้เจ้าหน้าที่ดึงรถขึ้นมาข้างในเจอโครงกระดูก จุดที่เจอนี้สระน้ำหนองตาใกล้อยู่ในพื้นที่ตำบลสะเดาที่อำเภอนางรอง ลักษณะก็คือรถเนี่ยหัวทิ่มลงไปในสระสิ่งที่เจอในรถก็คือโครงกระดูกของมนุษย์สวมกางเกงขาสั้นแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ด้วยนะครับจากสภาพศพเนี่ยเชื่อว่าน่าจะจมมานานแล้วล่ะเพราะเนื้อหนังอะไรไม่เหลือและเหลือแต่โครงกระดูกทีนี้จากการตรวจสอบปรากฏว่ารถคันนี้เนี่ยเจ้าของชื่อว่านายพิเชษฐ์แสวงสุขหรือว่าช่างก๊อกนะครับเป็นชาวจอมพระสุรินทร์ญาติแจ้งความคนหายเอาไว้เมื่อ 31 มีนาคม 2560
ไปถามชาวบ้านที่ไปเจอนะคะชื่อว่าลุงโตแกบอกว่าคือสูบน้ำจากสระมาแล้วไปเจอท้ายรถเนี่ยโผล่ขึ้นเหนือน้ำคาดว่าน่าจะมีคนติดในรถที่ผ่านมาไม่เห็นรถโผล่เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำในสระยังเยอะช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงน้ำก็เลยลดลงท้ายกระบะก็เลยโผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะเดี๋ยวรอพิสูจน์หลักฐานนะคะตั้งเบื้องต้น3ประเด็นฆาตกรรมอุบัติเหตุหรือไม่ก็ฆ่าตัวตายแต่ว่าหลักฐานทุกอย่างรอการพิสูจน์ค่ะ
ครับ